ค่ะไปเล่กันโต๊ะค่ะสำหรับกิจกรรมดีๆส่งเสริมสุขภาพค่ะในพื้นที่ของเทศบาลตำบลรัษฎาค่ะเขามีการจัดกิจกรรมนะคะส่งเสริมการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพโดยการออกกำลังกายค่ะเป็นการสอนเต้นที่เขาเรียกว่าไลน์แดนค่ะพี่บวินค่ะให้กับนักเรียนผู้สูงอายุนะคะและก็คนที่สนใจให้ออกมาออกกำลังกายกันเยอะๆค่ะไปเลยภาพความสนุกสนานที่เกิดขึ้นกันนะคะโดยเรื่องนี้ค่ะนายนครินทร์ยอแสงรัตน์ค่ะท่านนายกเทศมนตรีตำบลรัษฎาได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพโดยการออกกำลังกายค่ะซึ่งทางสาธารณสุขเทศบาลตำบลรัษฎาก็มีการตระหนักค่ะถึงประโยชน์ของการออกกำลังกายเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการออกกำลังกายให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยมีความรู้มีทักษะด้านการออกกำลังกายที่ถูกต้องผ่านการเต้นไลน์แดนนะเต้นธรรมดานี่มันไม่อินเทรนด์เสียแล้วนะคะมา line dance กันเลยคือการยืนเข้าแถวกันเป็นแถวๆวันนี้แหละแล้วก็เต้นท่าเดียวกันนะคะใช้บทเพลงที่มีจังหวะที่สนุกสนานนั่นเองนะคะวิทยากรก็ไม่ใช่ว่าคนที่ว่าเป็นใครก็ไม่รู้นะวิทยากรเนี่ยมาเป็นเหมือนกับว่า
ครับ อืมครับผม อืม ครับ อ่า อืมครับ มีเชื้อ
เป็นอินฟลูเอนเซอร์เลยนะคะเรียกว่าครูแนนมาจากช่องแนนซิสสตูดิโอนะคะซึ่ง
อืม ต้องไปลองกดเลยนะ
ไปเลยกันสักนิดเหล่านะคะเขาบอกว่าเป็นการสอนเต้นผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคือครูแนนเนี่ยเขาจะมี TikTok มี YouTube แล้วก็มี
อืม
Facebook เป็นของตัวเองที่ว่ามีคนติดตามกันหลายๆคนน้องซีโบเคยไปแล่นะพี่บวินคะแกจะเต้นเหมือนกับว่ามีเพลงอะไรออกมาใหม่ๆอ่ะแกจะออกมาเต้นผ่านนักเรียนมาประมาณ
อ่า อ๋อ
4-5 คนมาเต้นแล้วนุกนี่แกเต้นนั่นนะแล้วก็บรรยากาศนะคะในการอบรมของเทศบาลรัษฎาเนี่ยก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานค่ะมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยถึง120
ครับ
คนค่ะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นนักเรียนของโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลรัษฎารวมไปถึงคนที่สนใจในการออกกำลังกายหลากหลายวัยค่ะและก็ผู้นำสอนเต้นนะคะและก็คนที่ออกกำลังกายอยู่เป็นประจำมากันร้อยว่าคนเลยค่ะ
ออกกำลังกายไล่คนนี้ก็มั่นไปอีกแบบนึงนะครับ
มันค่ะนุกเข้าไปเลยค่ะ
โดยกิจกรรมนี้นะครับก็จัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนของเทศบาลตำบลรัษฎานี้ได้ร่วมกลุ่มกันมาดูแลสุขภาพของตนเองแบบนี้นะครับและก็สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพผ่านฮอกอนะครับมีได้มังมีออกกำลังกายอาหารปลอดภัยอารมณ์
อืม
อโรคยาอนามัยสิ่งแวดล้อมและก็อบายมุขนะครับ
ค่ะ
ให้ประชาชนได้ออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องและก็อย่างยืน และก็นำความรู้หรือว่าทักษะการแต่งลายแดนปนีนี้
อืม
ไปต่อยอดหรือว่าแสดงโชว์ในเวทีต่างๆได้นะครับของทางจังหวัดหรือว่าเทศบาลตำบลรัษฎาที่จะจัดขึ้นในโอกาสต่างๆต่อไปด้วยนะครับ
แกนุกกระตาทางนุกทางเพลินแล้วก็ได้สุขภาพวันนี้นะคะเดี๋ยวก็เป็นกิจกรรมที่ว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ
อืม อืม ครับ เดี๋ยวออกกำลังกายแล้วก็ได้โชว์แล้วนะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้